ครับที่โซนไอศครีมนะครับ ร้านนี้จะเน้นจะเน้นทุเรียนเป็นหลักนะครับทุเรียน ดูเรียนนะครับ คนจีนชอบกินนะครับในดูเรียนเนี่ย ที่นี่ส่วนใหญ่คนมาซื้อจะเป็นต่างชาติและคนไทยครับเนี่ยส่วนใหญ่
ต่างชาติ
ต่างชาติเป็นหลักเลยใช่ป่ะ ส่วนจะเป็นฝรั่งและคนจีนเนี่ย
เป็นจีน
ล่ะอ๋อ ไอ้จ๊อดแฟร์พระรามเก้านี่มีมานานนะครับ
นานแล้วนะ
นานแล้วเหรอ จริงๆพี่จะไปจ๊อดแฟร์ แดนเนมิตเนี่ย ไม่ได้กะมาเนี่ยไอ้กระเป๋ารถเข้าใจผิด บอกเดนมิตไปทำหน้างงไงบอกติดกับติดกับกองปราบมันงง มันบอก ถึงเซ็นทรัลพระรามเก้าลงแล้วโดดข้ามมาฝั่งเซ็นทรัลกูไม่ได้มาพระรามเก้าเส้นแยกพระรามเก้าเนี่ยไม่ใช่เนี่ยเข้าใจคนละอย่างแต่ก็มาได้ไม่ตั้งใจชื่อมันเหมือนกันข้างหน้า ต่างที่ลงท้ายใช่ป่ะ มีถึงปียังเนี่ย
น่าจะถึง
ถึงแล้วใช่ไหม แล้วขายดีไหมน้องขายดีไหม
เรื่อยๆ
ตีเลยนี่ทุเรียนมาหอมฟุ้งเลยเนี่ย
ค่ะ
โอ้ทุเรียนแท้เลยใช่ไหม อ่า หอมหอมหอม จ๊อดแฟร์พระรามเก้านะครับฝนตกหนักมากเลยเนี่ย มันมันตกเลยนะนี่เดือนตุลาแล้วนะกลางเดือนแล้วเนี่ยมันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยังตกอยู่เลยเนี่ย โอ้ก็พายุเข้ามาทางจีน เราดูบรรยากาศจ๊อดแฟร์พระรามเก้านะครับนะฮะจริงๆเราจะไปจ๊อดแฟร์แดนเนรมิตนะครับ แต่เราขึ้นรถผิดนะฮะขึ้นสองศูนย์หก แถวซอยศูนย์วิจัยนะครับนะฮะ แล้วก็บอกว่า จะลงใกล้ๆกองปราบ ไอ้กระเป๋ามันก็งง นะฮะไอ้เราก็เข้าใจผิดมันก็งง สุดท้ายจ๊อดแฟร์ก็บอกว่า อ่า ลงเซ็นทรัลพระรามเก้า ข้ามฝั่งเซ็นทรัลพระรามก็งงไอ้ห่ามันคนละที่กันเลยดีกว่าแล้วจะการไปแดนละมิตรเขาก็ เข้าใจคนละอย่างก็ไม่เอาแล้วฝนก็ตก รถก็ติดรถติดมากอะ มากับน้องเดี๋ยวน้องเสียอารมณ์อีก นะฮะตอนนี้ก็เลย ตอนนี้ก็เลยมาจ๊อดแฟร์พระรามเก้าโดยแบบมาโดยไม่ได้ตั้งใจ ครับเรามาเนี่ยฝนตกนะครับเดือนนี้เดือนตุลาแล้วนะครับเนี่ย นะครับวันที่วันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองฝนยังตกอยู่เลยนะครับ เล้งนี่ก็มีหลายสาขาเนี่ยนะเล้งเนี่ย โซนนี้เป็นโซนอาหารนะครับ อันนี้เรามาหลบฝนนะฮะ ร้านไอศครีมดูเรียนนะครับ นี่ก็เฉาก๊วยชากังวานนะ ชากังลาวนะครับเนี่ย แก้วสี่ห้าบาทก็ ราคาต่างชาตินะครับ ร้านนี้เนื้อย่างนะครับเขาบอกขายดีสุดยอด นักท่องเที่ยวจะมาจากคนจีนนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ฝรั่งนะครับ ไม่แน่ใจมีสูตร แจ่วฮ้อนย่างย่างไฟด้วยนะครับเนี่ยนะฮะ คนจีนเยอะนะครับแต่ราคาเนี่ยรู้สึกบางบางบางร้านจะเป็นราคาคนจีนนะครับไม่ใช่ราคาคนไทย อยากหนาวเพิ่มมากินน้ำเย็นร้านนี้นะครับแม่ค้าน่ารักนะแตงโมปั่น อ๋อ มีมะม่วงด้วย อ่า บรรยากาศนะเดินฝนตก ขายดีไหมครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นคนไทยและคนจีนครับเนี่ย ลูกเอ่อ ลูกค้าคนไทยและคนต่างชาติเนี่ย พอๆกันใช่ป่ะฝรั่งกับคนจีนพอกัน แสดงพูดภาษาอังกฤษเก่ง <laughs> นี่แก้วเท่าไหร่ครับเนี่ย อันนี้เก้าสิบบาทนะครับ กินแล้วหายหายร้อนเลยครับหนาวเลยฝนกำลังตก ร้านนี้ก็โซนผลไม้นะครับมะพร้าวนะครับลูกละหกสิบบาทนะครับเนี่ย ลูกละหกสิบบาทนะครับ ลูกค้าแถวนี้ส่วนใหญ่เป็นคนจีนนะครับแล้วก็ ฝรั่งนะแต่ดูแต่มาวันนี้รู้สึกว่าจะเป็น คนจีนมากกว่านะครับ เงินก็แพงนะพอมาแลกเงินไทยเนี่ยมันก็ได้มูลค่าเยอะขึ้น เงินคือเงินเขาใหญ่นะฮะ หนึ่งหยวนถ้าจำไม่ผิดคือประมาณห้าบาทนะฮะห้าบาทไทย
เอาอีกไหมครับ
แต่ราคาอาหารเครื่องดื่มเนี่ยมันราคาคนจีนนะมันราคาต่างชาตินะฮะ มันจะเป็น เล้งนะครับ เป็นเอ่อเป็นโครงกระดูกหมูนะแบบตรงเหมือนทรงภูเขาไฟอะนะฮะเพราะว่าขายดีมีหลายสาขาด้วยแม่ฝนตกหนักน่าดูเลยครับเนี่ย คนจีนเยอะแล้วครับนักท่องเที่ยวนะครับ